วันนี้ผมจะมาบอกโปรโมชั่นสำหรับ Nissan Navara นะครับ King Cab รุ่น เอส แอล นะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ได้โปรโมชั่นก็คือดาว สองหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ เก้าพัน แล้วก็มีของแต่งให้ลูกค้ามากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือว่าชุดแต่งต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูกันนะครับ ก็สวัสดีก่อนนะครับ วันนี้ผมโอครับผู้จัดการฝ่ายขายที่ Nissan Biz พี เค สาขาปิ่นเกล้านะครับ ผมจะพาลูกค้ามาดูรถกันว่าตัวนี้มีแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นก็คือ สองหมื่นเก้าพัน นะครับ มาตามมาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือคันนี้มิติตัวถังรถนะครับ ก็ Nissan Navara ครับ ขนาดตัวถังความยาวครับ อยู่ที่ประมาณห้าเมตรสองนะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตรแปดแล้วก็ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรแปดนะครับ ชุดแต่งก็คือที่ลูกค้าได้นะครับ ก็คือล้อแม็กขนาดสิบหกนะครับ อ่า เป็นลายหยดน้ำลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับ จะมีลายหยดน้ำลายดอกไม้ แล้วก็ยางจะมีของ Hankook ยางของ Maxxis อ่า แล้วก็ยางของ Monster นะครับ อ่า แล้วต่อมาที่ลูกค้าได้รับนะครับ ก็คือในเรื่องของ อ่า คิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุด ลูกค้าจะเลือกแบบมีหมุดก็ได้หรือแบบไม่มีหมุดก็ได้นะครับ อ่า บันไดข้าง รุ่นนี้ปกติแล้วอะครับ จะไม่มีบันไดข้าง แต่อันเนี้ยผมแถมให้ลูกค้าจะเป็นบันไดข้างสีดำนะครับ อ่า เลือกสีได้ว่าจะเอาสีดำหรือสีเงิน อ่า ล้อด้านหลังก็เป็นล้อลายหยดน้ำขนาดเท่ากันนะครับ มีคิ้วซุ้มล้อให้ อ่า กระบะฝาท้ายของ Navara ครับ ตัวนี้ก็มีแถม liner ให้กับทางลูกค้า ความยาวของกระบะท้ายของตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณเมตรเจ็ดอ่า ก็ดูยาวอยู่นะครับ ก็สามารถบรรทุกของได้เยอะ ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังอะครับ ก็จะมี liner มาให้ด้วย เฉพาะ Navara นะครับ ตัวนี้ที่มีให้ กันชนท้าย จะเป็นกันชนท้ายสีดำนะครับ ผมแถมเซ็นเซอร์สี่จุดให้กับทางลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในกันว่ามีอะไรบ้าง ที่ผมเปลี่ยนให้กับทางลูกค้านะครับ ก็จะเป็นเบาะหนัง ตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เดินได้ด้วยด้ายสีแดง ด้านหลังก็จะมีเบาะแคปเห็นนะครับ แล้วก็พรมเป็นพรมกระดุมนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในนิดนึงว่าในเรื่องของหน้าจอครับ สามารถเล่นอะไรได้บ้าง รองรับอะไรได้บ้างนะครับ ก็หน้าจอครับ จะรองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto แล้วก็เกียร์อัตโนมัติจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ Nissan Navara King Cab เอส แอล ตัวเตี้ยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ อ่า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ การบรรทุกของอะครับ Navara ครับ จุดเด่นเขาก็คือบรรทุกของที่แบบสัมภาระได้เยอะ แล้วก็เป็นรถที่ถึก เป็นรถที่ทนนะครับ อ่า ทนต่อการใช้งาน สามารถบรรทุกของได้เยอะ อ่า Navara รุ่นนี้จะมีอยู่ ห้า สีให้ลูกค้าเลือกนะครับ มีสีขาว สีดำ สีเงิน สีแดง แล้วก็สีทองแดงนะครับ รุ่นที่ลูกค้าเห็นอยู่เป็นสีทองแดง สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจออกรถ Navara ครับ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ ย้ำอีกทีนึง โปรโมชั่นก็คือออกรถ สองหมื่นเก้าพัน ได้ชุดแต่งตามนี้เลยตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน นะครับ อ่า หรือว่าถ้าลูกค้ามีชุดแต่งอย่างอื่นที่อยากได้เพิ่มเติมครับ ก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับที่ช่องทางด้านล่าง มีชื่อและเบอร์โทรติดต่ออยู่นะครับ ก็วันนี้ผมโอฬารนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันที่คลิปหน้าครับ ในช่อง YouTube ถ้าใครถูกใจออกรถนิสสันนะครับ ก็กดถูกใจให้ผมนิดนึง เพราะว่าผมจะมาบอกโปรดีๆมากมายทุกๆรุ่นนะครับ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ